สันติภาพลองกดดูลูกนี้ปัดข้ามคานโอ้โห ยิงแม่นจริงๆครับ โอ้ได้ลุ้นเลยครับสันติภาพ
โอ้โห35 หลาอย่างน้อยนะครับ ระยะแบบนี้โอ้เท้าหนักแล้วก็มาดีจริงๆนะครับ โอ้ลูกยิงไกลมาแต่ละลูกนี่อันตรายทั้งนั้นเลยนะครับ
มาทางขวาครับสุมัญญาปุริสาย สุมัญญาไหลมาทางขวาสันติภาพเอาครับแล้วเปิดเข้ากลางไปโคกลูกนี้เดียวก็ 2-0 ไปเลยครับโอ้โหครับ ลงมาใช้เวลา 5 นาทีครึ่งเวลาหลังเดียวก็มองให้กับบีจีปทุมบุกนำห่าง 2-0 ครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะขึ้นเกมรุกมาครับสุมัญญาจ่ายออกมาด้านขวานะครับสันติภาพโยนไปแล้วก็จังหวะนี้ดูมงสะบัดครับจังหวะโมงนี่มันไปฉลับทางฝั่งของสุพนันท์แล้วครับแล้วมันเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปนะครับ
ปทุมก็ ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเร่งนะครับสกอร์มันนำห่างครับแล้วมาครับมิซึรุมารุโอกะ มองทางขวามาแล้วครับเติมขึ้นมาสันติภาพจันงอมแต่งเข้าซ้ายสันติภาพแล้วปั่นลูกนี้อย่างสวยเลยครับโอ้เป็นประตูนำห่าง 4-0 แล้วมีลุ้นประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แน่ๆครับ
โอ้โหสวยสุดๆเลยครับดูอีกทีครับจังหวะขึ้นมาครับจ่ายมาครับมารุโอกะครับแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายครับแล้วก็ปั่นโค้งๆจังหวะนี้ครับโอ้โหบอลนี้เสียบตาข่ายสุดสวยเลยครับลูกยิงของสันติภาพจันงอม
ปฏิวัติคำไหมโดนแต่ละลูกครับลูกนี้บินยังไงก็ไม่ทันครับ คือบอลเนี่ยมันโค้งแล้วดูครับไปที่เสาไกลครับแล้วมุดเสียบตะข่ายไปเลยครับ
ครับผมสันติภาพ จันทร์หง่อม เยาวชนU23 ปีครับผมก็ เริ่มเรียนอินเตอร์ไทยแลนด์ตั้งแต่อายุ 9 ขวบครับ อาจารย์สมบัติเขาก็ เน้นสิ่งที่บกพร่องในตัวผมครับอย่างเช่นเมื่อก่อนผมเตะเท้าซ้ายไม่เป็น
ตรงนี้นะครับเราก็ ถึงเสาอินเตอร์ไทยแลนด์นะครับ ซึ่งเป็นเสาที่ เก้งสันติภาพฝึกซ้อม ในวัย 9 ขวบ เริ่มฝึกที่นี่ จาก จาก โชว์ความมุ่งมั่นของพี่เก้งนะครับ สามารถทำให้ทีมไทย ในไทยนะครับ
จารย์บัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ที่นี่ที่พี่เก้งเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ สต็อก ก็ใช้เวลาฝึกตั้งแต่ประมาณ9 ขวบนะครับก็ฝึกที่อินเตอร์จนถึงอายุ14 15ได้ก็ยังฝึกอยู่ก็ยังเรียนอยู่นะครับจน ฝึกจนเขาติดทีมชาติได้นะครับก็คือน่าใช้เวลาประมาณ5-6 ปีได้ ครั้งแรกที่เห็นแววก็เขาก็มีแววนะเขาก็ อันดับแรกเลยเก้งเป็นคนที่วิ่งเร็วนะครับแล้วก็ มีความแข็งแรงของร่างกาย ที่สำคัญคือแววตาสายตามีความมุ่งมั่นนะครับ มีความพยายาม ก็เห็นแววตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ก็ฝึกจนฝึกที่นี่นะครับจนเริ่มไปคัดตัวนะครับเข้าสู่ม.1 นะครับซึ่งก็ ไปคัดตามโรงเรียนที่มีชื่อเสียงดังๆที่เปิดคัดนั่นแหละครับ เก้งก็ไม่ติดนะครับไปคัดที่ไหนก็ไม่ติดเหมือนกันก็ติดเหลืออันดับสุดท้ายก็คือไปคัดที่กรุงเทพคริสเตียนนะครับ ก็ได้หวุดหวิดนะครับก็ได้เป็นตัวสำรองเขาเรียกว่าเป็นช้างบ้านนะครับซึ่ง ก็ต้องเสียค่าเล่าเรียนนะครับ ครึ่งหนึ่ง แต่พอ เข้าไปซ้อมนะครับ วันธรรมดาก็ไปซ้อมกับกลุ่มช้างเผือก นะครับกับโรงเรียนนะครับ เก้งก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีก็สามารถคัดเข้าไปติดใน ทีมช้างเผือกของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนได้นะครับซึ่งก็ไม่ต้องเสียค่าเรียนแล้ว ซึ่งก็ทำให้ทางครอบครัว save งบประมาณ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยครับ อุปสรรคในตอนนั้นก็คือเมื่อเข้าไปเรียนเป็นโครงการช้างเผือกของโรงเรียนแล้วนะครับ เก้งเขาก็ยังไม่ลงตัวจริงนะครับก็ ต้องไปแข่งกับตัวช้างเผือกเดิมอยู่นะครับ ซึ่งก็เกิดความ ฟอร์มตกนะครับก็คือไม่ได้ลงสักทีนะครับแล้วก็ฟอร์มก็เริ่มตกลง ก็น่าใจหายนะครับแล้วก็คุณพ่อก็พาเข้ามาหาผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ดูแล้ว ก็ตกจริงๆนะครับขาดความมั่นใจแล้วก็ ลูกง่ายๆก็กลายเป็นลูกยากไปหมดนะครับส่งบอลก็ ไม่ค่อยตรงจับบอลก็ไม่ค่อยอยู่เพราะขาดความมั่นใจนะครับ เราก็ต้องเริ่ม ทำให้เขากลับมาสู่พื้นฐาน back to the basic เพื่อสร้างความมั่นใจกับน้องฝึกกับซ้อมกับน้องๆนะครับที่อินเตอร์ไทยแลนด์นี่แหละครับสักพักหนึ่งนะครับสักพักใหญ่ด้วย เคยเห็นพี่เก้งมาซ้อมด้วยไหม
เคยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ยิงโคตรแรงทั้งขวาทั้งซ้าย ประตูกระโดดหลบ
ได้มาซ้อมกับเราบ่อยไหม
ซ้อมเกือบทุกครั้งเลยครับอาจารย์
เป็นยังไงบ้าง
วิ่งโคตรเร็วเลยอาจารย์
จริง ครอบครัวพ่อแม่สันติภาพก็มาส่งครับมาส่งมาดูทุกวันครับ ก็ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับ แต่ถ้า ตัวเด็กเองตัวเก้งเองก็มีความพยายามอยู่แล้วครับเขามีความอยากเป็นคนที่สำเร็จนะครับก็เป็นคนที่อยากที่จะเก่งนะครับเพราะฉะนั้น การฝึกซ้อมต่างๆมันก็จะง่ายขึ้น สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ตัวผู้ปกครองเองนะครับ ของพ่อคุณแม่เก้งสันติภาพเนี่ยก็ มันมาปรึกษาหารือทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าโรงเรียน การเลือกสโมสรนะครับพอจบม.6 แล้วก็อยากจะเข้าสโมสรเป็นนักฟุตบอลอาชีพ คุณพ่อคุณแม่ก็มาปรึกษาว่า จะเลือกที่ไหนดีนะครับ เราก็พยายามที่จะเลือก ที่ที่ดีให้ที่สุดให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็ตกลงกันไปที่ BEC เทโรในตอนนั้นนะครับ พอเข้าไปซ้อมที่เทโรนะครับ ก็ ปีแรกก็โดนยืมตัวไปที่ Air Force ก่อนนะครับ แต่เก้งเขาก็สามารถนำ Air Force ขึ้นชั้นสู่ไทยแลนด์ลีกได้ ในปีแรกเลย และแล้วภายในปีเดียวนะครับ เขาก็สามารถ ต่อสู้การลงตัวจริง เป็นนักเตะตัวจริงของ BG ปทุมได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ สามารถพาทีมสโมสรนะครับคว้าแชมป์ครั้งแรกของสโมสร และก็ครั้งแรกของตัวเองด้วย ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็ต้องขอความแสดงความยินดีกับเก้งสันติภาพจันทร์หง่อมมาในโอกาสนี้ด้วย
และตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด จะ แสดงความยินดีครับ กับการคว้าแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020 ครับ
สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า คนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยสำคัญอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่โทษคนอื่นนะครับ พร้อมที่จะแก้ไขถ้ามีคำแนะนำจากใครก็แล้วแต่เขา จะไม่แก้ตัวนะเขาจะแก้ไขนี่คือสิ่งสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จ และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ มีความพยายามพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวัน นะครับ แล้วก็ ความฝันความหวัง ต้องเป็นคนที่มี อยากเป็นคนที่สำเร็จนะครับ อยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกันหมดนะครับ ถ้า ตัวเรายังไม่มีนะครับ เราก็ต้องค้นหาให้เจอว่าเราเป้าหมายการฝึกซ้อม ไปเพื่ออะไรนะครับ ความฝันของเราคืออะไร เราต้องหาให้มันเจอนะครับ แล้วเราก็จะมีความกระตือรือร้น และก็ การมุ่งมั่นมากขึ้น เดี๋ยวความสำเร็จมันก็จะตามมาเอง
<laughs>